สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ ฮานอยนะคะ สูตรของแอด และก็สูตรของหลานนะคะ รวมกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อัดคลิปเป็นเราเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่านะคะ อามาไวค่ะ วันนี้นะคะ แนวทางมาไวตีหนึ่งกว่ามาไววันตีแอด อ้าวหมานเฮงปังกันไหมเนาะนะคะ ดีใจกับท่านที่หมานดีใจกับท่านที่เฮงดีใจกับท่านที่ปังเนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้จักรยานหลาย ๆ คันนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ฝากเอ่อรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เด้อยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ เข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ ช่องเรานะคะ มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะทุกคนนะคะแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ จะมีแนวทางหลาน มีแนวทางอาจารย์ปัญญา แล้วก็มีแนวทางแอดนะคะ ส่วนแนวทางแอดนะคะ ประมาณอารมณ์ว่า ข่อยมักตัวใดข่อยก็ลงคลิปประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะอ่ะมาดูกันนะคะ ท่านที่ถามนะคะ ท่านที่สอบถามเนาะว่า เอ้าทำไมถึงดูคลิปไม่ได้แอด โดยเฉพาะคลิปรัฐบาลไทยนะคะ คลิปรัฐบาลไทยนะคะ ส่วนมากนะคะแอดจะปล่อยเนาะ จะปล่อยเอ่อวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เตรียมรับข้อมูลเลยนะคะ จะจะปล่อยส่วนมากจะปล่อยประมาณนี้ หรือถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ มีคลิปแยกนะคะ มีคลิปแยกให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ แอดก็จะนี่ค่ะ จะปล่อยลงให้เลยนะคะ ตรงไหนที่มีพื้นที่แยกนะคะ มีพื้นที่นิดนึงนะคะ แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์นี่ลาวพัฒนากินหมดเลยนะคะ พื้นที่ไม่มีพื้นที่แทบหายใจนะคะ ก็เลยเออตรงไหนมีคลิปแทรกได้ก็จะแทรกให้นะคะ แต่ว่าส่วนมากนะคะแอดจะลงเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าเป็นแนวทางนะคะที่เราทำไว้นะคะ เพื่อที่จะรอลงนะคะ รอลงแอดก็โหลดไว้นะคะ โหลดไว้นะคะ โหลดไว้แล้วเอาไปไว้ในนู่นค่ะ เอาไปไว้ใน YouTube นะคะ ให้เขาตรวจสอบนะคะอ่าก็ขออนุญาตพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่นี่แหละค่ะ เกี่ยวกับคลิปตัวนี้นะคะอ่า เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี เข้ามาใหม่นะคะ อันนี้เราปล่อยให้ดูรับชมรับฟังปกติเลยนะคะ แต่ว่านะคะ โหลดไว้นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกเน็ตแอดช้ามากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าจะทำคลิปเสร็จแล้วไปโหลดลงนะคะ มันก็ช้านะคะ เขาจะมีให้แบบว่า เออมันจะเป็นแบบประมาณว่า เออ ถ้า เอออยากรับชมรับฟังคลิปก่อนใครนะคะ ก็ไปสมัครกับ YouTube ได้นะคะ เออ เขาก็สลาดเนี่ย <laughs> ว้าย YouTube นะคะเนาะ หมายถึง YouTube นะคะบ่เกี่ยวกับแอดแม่นบ่ <laughs> เอาเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แต่ว่าเราปล่อยให้รับชมรับฟังตามปกติเลยนะคะ อาจจะช้าล่าช้าหน่อยนะคะ อาจจะทำวันอาสมมติแอดทำวันพุธวันพฤหัสหรือวันอะไรอย่างเงี้ยแอดอาจก็จะไปปล่อยวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แนวทางตัวไหนช้าได้ก็ช้าแอดก็ปล่อยช้านะคะ แนวทางตัวไหนที่ต้องปล่อยไวๆแอดก็ปล่อยไวนะคะลาวพัฒนานี่ไม่มีกักทำแทบไม่ทันเลยนะคะ โดยเฉพาะลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนานี่ต้องอัดคลิปไว้ตอนกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็จะอัดคลิปไว้แล้วก็โหลดนะคะ โหลดไว้ตอนเช้าก็จะได้ปล่อยเลยนะคะ ถ้าทำไปด้วยโหลดไปด้วยนะคะ ว้าย มือนี้บ่ได้แนวทางหรอกเน็ตแอดหมุนติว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 อยู่หั่น คือบ่พัฒนาแอดโอ้ยจักละค่ะ อันนี้ก็สุดไวสุดๆแล้วได้เฮ้ย มันเป็นแล้วแต่บางพื้นที่เนาะทุกคนเนาะอ่ะมาดูกันค่ะทุกคนนะคะฝ่าฝนลมอากาศค่ะ เอามาดูกันนะคะ จึ้งมากๆเลยนะคะแอดเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะแอดเจาะเข้าอะไรบ้างค่ะทุกคนนะคะ มาดูกันเลยเนาะโอ้ยเลือดสแมนแตนค่ะจ้ะโอ้ยแตกยับเยินเลยนะคะ เสียดายหน่อยพิเศษนะคะหน่อยพิเศษโอ้ยหน่อยพิเศษนี่แอดเสียดายจริงๆนะคะทุกคนโอ้ยแล้วเดี๋ยวเนี่ยหน่อย วี ไอ พี มาหลุดนะคะหน่อย วี ไอ พี มาหลุดสามมันไปหลักร้อยนะคะสามไปหลักร้อยเนาะโอ้ยจะเสียดายค่ะจ้ะเสียดายมากๆเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเก้าตัวนี้ก็เข้าเนาะเดี๋ยวติ๊กอันที่เข้าก่อนนะคะเออติ๊กอันไหนที่มันเข้าเด่นนะคะ จะเข้าเจาะด้วยก็เข้าค่ะเข้าเด่นด้วยก็เข้านะคะ เอามาดูกันนะคะ ของแอดจึ้งมากเลยนะคะ แต่ของร้านไปไม่ได้เลยนะคะ ของร้านนี่ต้องขออภัยเลยนะคะ มาดูนะคะแอดเจาะเข้านะคะ ของแอดจะลกหน่อยนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครชอบก็จัดเลยนะคะ ของแอดนะคะ เจาะเข้าเก้าหกค่ะเก้าหกเข้านอยกิจนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดนี่เข้าก่อนเลยนะคะ กาชาติเข้าดีค่ะ พวกนี้นะคะหกหนึ่งนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะหกหนึ่งนะคะหกกับเก้าปัญหาโลกแตกค่ะแอดกลับหัวให้ทันทีเลยนะคะหกหนึ่งนะคะ ทุกคนหกหนึ่งนะคะ พิเศษนะคะศูนย์เก้านะคะ พิเศษอีกนะคะ ตัวเน้นนะคะ เสียดายที่ไม่มีห้าเก้าถ้ามาห้าหกเก้ายังจะได้นะคะอ่าตัดไปนะคะ เราได้แค่ตัวเด่นเนาะเก้าศูนย์ถือว่าเดินทุกหน่อยเลยนะคะเก้าศูนย์นะคะหนึ่งก็เดินดีนะคะ เอ่อมาหน่อยสุดท้ายนะคะ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดค่ะเรียบร้อยค่ะหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์นะคะ พัฒนาอีกนะคะปัดคือเขาดีแท้ แต่ว่าสามตัวนะคะ เจาะไม่แตกนะคะ ตารางแตกแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ สองแปดศูนย์พัฒนานะคะ แต่แค่สองหน่อยนะคะเบิ่งเลขถูกข่อยที่ละมีทุกแปดสามยกเว้นสามแปดสามนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ เข้าไปที่นอยกิจเข้าไปที่นอย วี ไอ พี เนาะเสียดายนะคะนอยแยกนะคะ มาตายนอย วี ไอ พี ไม่งั้นได้เฮกันเลยนะคะ ได้เฮกันเลยค่ะ ทุกคนได้เฮกันเลยนะคะ เอานี่นะคะ ของเจ้าแม่ยับเยินเลยค่ะ เจ้าแม่ตายนะคะ เจ้าแม่ตายยับเยินเลยนะคะ อ่าเนอะมันออกสองอะไรนะสองหกบอกในนี้ไม่มีหกของนางไม่มีหกไม่มีเก้าเลยนะคะหวยมาหกมาเก้าตายค่ะ เจ้าแม่นะคะ ตายเลยนะคะว้ายสู้กันต่อนะคะ ขออภัยเด้อค่ะ ของเจ้าแม่ก็หลุดนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ฮานอยรวมของวันที่สิบเนาะ วันที่สิบเดือนเจ็ดนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะทุกคน เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า นะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า ก็กลับหัวหกเก้าเอานะคะ กลับหัวหกเก้านะคะ นอยกิจให้ไปที่ห้าเจ็ด นอยพิเศษหกแปด นอยปกติหกห้านะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ สี่หก นะคะ นอย วี ไอ พี สี่หก นะคะ กาชาดนะคะ สามห้า นะคะ สามัคคีหกแปดนะคะ พัฒนาเจ็ดเก้านะคะ หลักร้อยหกเจ็ดแปดนะคะ มันจับได้แต่หกแปดนะคะ นอยแยกมันจับได้หกแปดตั้งสามคู่นะคะ แอดก็เลยติดเป็นเม็ดเดียวให้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นหกแปดเก้าแปดหรือเปล่านะคะ เพราะมันจับได้แบบนี้นะคะ ในนอยแยกมันให้แบบนี้เนาะ อ่ะมาดูนอยรวมของเรานะคะ ของวันที่สิบให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า ยังอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ของแอด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า นะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า นะคะ ศูนย์หนึ่ง เม็ดเดียวค่ะ ตามจนยันลูกบวชนะคะ ศูนย์หนึ่ง นี่มาจากตรงนี้นะคะ นี่ ศูนย์หนึ่ง นะคะ แอดก็มาทำเป็นเม็ดเดียวเลยนะคะ เก้าศูนย์ มีแล้วนะคะ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่งหกหนึ่ง มาแล้วนะคะ กิ๊กกับชูนะคะ อ่ะ อันนี้หกหกเก้าเก้านะคะ ไม่ได้เขียนให้มันจะมาอยู่บ่ อ้าว วันพระใหญ่ด้วยเฮ้ย วันพระใหญ่เลยนะคะ แต่มันจับไม่ได้ด้วยล่ะ หอ เออ สร้างมันถอค่ะสูตรมันจับบ่ได้ เราไม่ได้แปลงให้นะคะ เอฟ ซี กับแปลงเอาเนาะ อันนี้หกแปดก็มาจากตรงนู้นนะคะ แอดก็กันนะคะ แอดก็กันเจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้าสี่เก้านะคะ สี่ห้าสี่เจ็ดนะคะ อันนี้กันให้ตัวกันนะคะ พวกนี้ตามสูตรนะคะ นี่พวกนี้จะตามสูตร ปากกาสีดำนี่ตามสูตรนะคะ พวกนี้ตามใจฉันนะคะ เอาเก้าหนึ่งนะคะ เก้าหกหนึ่งเจ็ดนะคะ ศูนย์ห้าแปดนะคะ เก้าหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้าแปดเนาะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหกหนึ่ง เก้าหกเจ็ดนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่งนะคะ ห้าหกเจ็ดค่ะทุกคน เอาตามนี้เลยนะคะ นี่เลขทูบนะคะ โอ้ย เห็นเลขทูบแล้ว เหลือใจค่ะค่ะ เลขทูบนะคะ หนึ่งสี่สองนะคะ หวยลาวพัฒนาออก สองสามสี่นะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เสียดายเนาะ อ๋อ คือบ่เอาหลักร้อยมาใส่เฮ้ย <laughs> เอาหลักร้อยลาวพัฒนาแอดมาใส่ได้สามสี่สองเลยนะคะ อันนี้ก็ฝันค่ะ ฝันว่าหวยลาวพัฒนามันออกหนึ่งหกหกศูนย์นะคะ โอ้ย แทนที่สิฝันเนาะ สองหกหกศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝันว่าลาวพัฒนาออกไม่มีห้าเลยนะคะ ทุกคน ป๊าด จังไดจังฝันแนวนั้นเนาะ ฝันว่าลาวพัฒนาบ่มีหาเลย ผู้ใดไปหาถือกินว่าซ่านในฝันนั้น แม่นอีหลีค่ะ <laughs> แทนที่จะฝันหวยแม่นๆนะคะ ทุกคน โอ้ ขอยละเงือดขอยละงอค่ะ จังไดจังไปฝันว่าเจ้าของถือกินว่าซั่น โอ้ ศูนย์ว่าซั่นค่ะ <laughs> อย่าว่าแต่ในฝันเถอะเนาะ ฝันกับศูนย์ค่ะ ตายจริงๆนะคะ ทุกคน เอานี่บอกเขาบอกว่าฝันเป็นจริง โอ้ ขอยละงึดละงอ เอาตามนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ของแอดเนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เอามาดูของหลานนะคะ ของหลานก็หลุดนะคะ หลุดถือว่าหลุดยับเยินเลยนะคะ ไม่ ไม่เจาะไม่เข้าซักตัวเลยนะคะ เออ เข้าแค่หน่อยกิจนะคะ สายรูดก็หน่อยกิจ หน่อยสามัคคีนะคะ หน่อยพัฒนา โอ้ เข้าสามอันอยู่ตัวเนาะ พิเศษนี่เข้าหลักร้อยนะคะ สายรูดนะคะ แต่มันบ่ใส่ เขาต้องการตัวเจาะนะคะ เราต้องการตัวเจาะนะคะ ทุกคนของหลานนี่ยับเยินเลยนะคะ ยับเยินค่ะทุกคนเนาะ เอามาค่ะ สู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อ เอานี่ของหลานนะคะ หลานให้ตัวเดิมนะคะ ทุกคนฮานอยสูตรหลานของวันที่สิบนะคะ ให้ไปที่แปดนะคะสองห้าแปดนะคะสองห้าแปด ห้าแปดสองห้านะคะสองแปดแล้วก็แปดเจ็ดนะคะ สองห้าแปดนะคะสองห้าเจ็ด สองสี่แปดแล้วก็แปดเจ็ดศูนย์นะคะ ตัววินสองแปดห้าแปดสองศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะคะแปดหนึ่งแปดสี่ห้าเจ็ดห้าสี่นะคะ แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่ห้าเจ็ดหนึ่งห้าสี่หนึ่งนะคะ ทุกคนนี่เนาะตัวแถมนะคะสองเจ็ดสองเจ็ดสี่นะคะสองสี่สองสี่หนึ่งนะคะห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองหนึ่งห้าค่ะ เอาเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ขอให้ปังๆกันนะคะ เตรียมรับแนวทางเลยนะคะ แนวทางเตรียมมาแล้วค่ะ มาทุกแนวทางแล้วนะคะ เตรียมจ่อลงกระหน่ำเลยนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมรับแนวทางเตรียมแคปเลยนะคะ แล้วเราจะเจอกันนะคะกับแนวทางเออรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะให้มี เอฟ ซี มีเวลาคิดเวลาคำนวณเนาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนมากจะลงแนวทางรัฐบาลไทยกระหน่ำเลยสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ